สวัสดีครับ วิเคราะห์กราฟทอง วันพฤหัสนะครับที่ 14 มีนาคม ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกราฟของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเราได้มีการเข้า sell เนาะแต่ต้องบอกว่าเรียบร้อยครับไม่รอดเนาะเพราะว่า <coughs> นะครับ ก็ sell แล้วมันก็มีบวกแล้วนั่นแหละครับ แต่ว่าเราเป้าเราไปที่โซนบริเวณ low เดิมเนาะสุดท้ายแล้ว sideway ทั้งวันนะครับ sideway แบบทั้งวันเลยนะครับแล้วก็มาขึ้นตอนช่วง เย็นๆเลยเนาะอยู่ดีก็ดีดขึ้นไปมีแรง buy กลับเข้ามานะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเฉยเลยนะครับโซนนี้ไม่อยู่แล้วมาที่โซนนี้ก็ยังไม่อยู่อีกนะครับ ยังไม่อยู่อีก นะครับ จนมาถึงโซน 80 นะครับมาเอาอยู่ตรง 80 เนาะ ก็มีการพักตัวลงมานะครับประมาณ500-600 จุด 800 จุดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้อยู่เทรดแล้วนะครับมันดึกแล้วเนาะ อ่าแล้วก็วันนี้นะครับวันนี้จะมีแนวโน้มยังไงบ้างเนาะวันนี้มีแนวโน้มยังไงบ้าง คือผมยังเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับดีอันนี้คือความโหดของทองคำนะครับ ดีครับจบแดงมานะครับเมื่อวานก่อนอยู่ดีเมื่อวานนี้เขียวขึ้นส่วนคืนเลยนะครับ เนาะอันนี้คือความโหดของมันนะครับแรงบายมันยังเยอะอยู่เนาะ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ โซนที่จะรอเทรดนะครับโซนที่จะรอเทรดก็คือรอ buy โซนล่างนะครับรอ buy โซนนี้เนาะ เดี๋ยวขอใช้เป็นสีเขียว โอเคอันนี้รอ sell ถูกต้องเอ้ย รอ sell บน buy ล่างนะครับ sell บน buy ล่างเนาะ sell บน buy ล่างหมายความว่าไงนะครับ ก็นะครับถ้ามาถึงโซนบน ถ้ามาถึงโซนบนนี้นะครับ sell เนาะ แล้วก็โซน85นะครับ จะมี85นะครับแล้วก็ ประมาณ90นะครับโซน85ถึง90ถ้ามี confirm sell นะครับถึงจะ sell จะรอ sell บน ถ้ารอ buy ก็คือจะ buy ล่างนะครับ ตัวนี้นะครับโซน ผมมองว่าโซน60นะครับโซนประมาณ60ถึง5055ผมว่าจะมองว่าสวยนะครับ ผมจะรอนะครับ Sell บน buy ล่าง อันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น confirm buy ถ้าไม่มี confirm buy ก็ไม่เทรดนะครับ ไม่เข้าเทรด เมื่อวานนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับ ว่าโดนเนาะ น้องยังมีแรง buy อยู่นะครับ ถ้าตอนนี้คือต้องการปลอดภัยก็คือนะครับ รอ sell บน buy ล่างเนาะ กลางทางแบบเมื่อวานก็ จริงๆเนี่ยถ้ามันหลุด low มานะครับ ถ้ามีการเนาะ มีการหลุด low มานะครับ ผมมองว่าก็ sell ลงมาได้นะครับ sell ลงมาได้ระยะหนึ่งเนาะ sell ลงมาได้ในระยะหนึ่งนะครับ แต่ผมมองว่าถ้า buy รอ buy จะดูดีกว่านะครับ หมายความว่านะครับ รอ buy กลับขึ้นไป นะครับ จะดีกว่า ส่วนถ้าจะ sell นะครับ ถ้าจะ sell ผมมองว่ารอให้กราฟนะครับ ค่อยๆดีดขึ้นมาเนาะแล้วมี confirm sell นะครับ ค่อยรอ sell ตบกลับลงมาแบบนี้ นะครับ และที่สำคัญนะครับ วันนี้มีข่าวนะครับ 1 ทุ่มครึ่งนะครับบ้าน1 ทุ่มครึ่งประเทศไทยเนาะ มีข่าวนะครับ ติดกัน3ข่าววันนี้ตลาดวิ่งนะครับ4ข่าวเลยนะครับ ขออภัย ตลาดน่าจะทำอะไรให้เห็นนะครับ น่าจะมีการวิ่งจึ๊กจัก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 เลยนะครับ เนาะเป็นข่าวแรงด้วยนะครับ เป็นข่าวแรง4ข่าวนะครับ ช่วงเวลา1 ทุ่มครึ่งเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็รอโซนนะครับ รอโซนใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆรอโซนเนาะ เพราะว่า อย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็ทำตามระบบทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วกราฟเขาเลือกที่จะกลับขึ้นไปก่อนเนาะ เลือกที่จะกลับขึ้นไปก่อน นะครับ ยังไม่ลงในตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวก็ลงนะครับ ยังไงก็ลงเนาะเพราะว่า มันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ มันขึ้นมาสูงสุดแล้ว เจ้าเขาต้องมาทำกำไรจริงไหมเขาต้องมาปล่อยของในราคาที่ดีๆนะครับ สูงๆเดี๋ยวเจ้าปล่อยของแล้วราคาก็จะทุบลงนะครับ แล้วเจ้าก็จะไปเก็บของใหม่ข้างล่าง แล้วก็กลับขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมมองว่ามีโอกาสย่อก่อนนะครับ มีโอกาสย่อก่อน ก็มองได้2กรณีนะครับ เขาจะย่อลงมาเลยเนาะ ย่อลงมาเลยแล้วค่อยเข้ามาที่โซนนะครับ แต่ผมมองว่า กราฟมีโอกาสที่จะย่อนะครับ มีโอกาสที่จะลงนะครับ อาจจะเป็นในลักษณะนี้ อาจจะหลุดโลนี้ลงมานะครับ อาจจะเป็นในลักษณะนี้ ซึมลงไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมาถึงโซนนี้แล้วมีการดีดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่โซนที่รอนะครับ เนาะจะเป็นโซน ตั้งแต่66นะครับจนถึง61นะครับ แล้วก็โซน56นะครับจนถึง50นะครับ อันนี้คือโซนที่เรารอ buy นะครับส่วนโซนที่เรารอ sell <coughs> โซนที่เรารอ sell จริงๆโซนนี้นะครับโซน80นะครับ โซน80โซนนี้เรารอ sell ได้นะครับถ้ามี confirm sell สวยๆ sell ได้ เนาะ เดี๋ยวจะส่ง confirm อีกครั้งนะครับเข้าไปอีกครั้งส่วน โซนบนนี้นะครับโซน 90 นะครับ 89 90 จนถึงนู่นเลยครับ95 โซนนี้ถ้าขึ้นมาถึงนะครับแล้วมี confirm sell ก็ sell ได้นะครับ sell ได้เหมือนกัน เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราต้องรอดูหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเนาะ